สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ กุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะก็จะพาเพื่อนๆมานะคะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคนรักบอนสีหรือไม้มงคลนะคะไม้มงคลทุกชนิดนะคะที่เพื่อนๆเลี้ยงอยู่นะคะวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูว่า นี่ค่ะผลจากการที่เราทำแล้วก็เลี้ยงดูอยู่แบบนี้นะคะ ว่าทำยังไงถึงได้มีกอใหญ่แล้วก็สวยเต็มกระถางแบบนี้แล้วก็เคล็ดลับอะไรนะคะนี่ค่ะก็จะพามาให้รับชมนะคะ ที่กุหลาบแดงเลี้ยงอยู่นะคะว่ามีกอใหญ่แบบนี้จริงๆนะคะ นี่ค่ะ พามาให้ดูกันนะคะ ใบสวยๆแบบนี้นะคะ อัปเดตกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะเทคนิคเด็ดๆนะคะนำมาฝากกันอีกแล้วนะคะไปดูกันเลยว่ากุหลาบแดงใส่อะไรนะคะ โอเคกันเลยนะคะไปดูกันนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่นะคะทุกคนนี่ค่ะน้ำด้วยนะคะ และเมื่อเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะกด น้ำร้อนมาลายกาแฟกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สูตรนี้นะคะทำแล้วเห็นผลมากเลยค่ะกุหลาบแดงทำไว้อันนี้คือใส่สองช้อนนะคะมัวแต่พูดนะคะ ใส่สองช้อนเลยนะคะวันนี้จะทำเยอะนิดนึงนะคะ กาแฟสองช้อนนะคะ คนละเอาลืมช้อนนะคะเพื่อน โทษทีนะคะช้าไปนะคะ กาแฟหนึ่งช้อนนะคะ พอได้กาแฟแบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ลงในน้ำเลยนะคะน้ำที่เราเตรียมไว้ กาแฟสองช้อนนี้เพื่อนๆจะใส่น้ำสักสิบลิตรก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือสมมุติให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่ามันถังมันมีแค่นี้นะคะ เพื่อนๆสมไปสักสิบลิตรก็ได้นะคะอันนี้คือประมาณสักสามลิตรได้มั้ง สามถึงสี่ลิตรนะคะ อันนี้ทำสูตรเข้มข้นนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆจะทำเพื่อนๆกะปริมาณเราได้นะคะไม่ได้เป็นสูตรตายตัวนะคะเพื่อนๆกะประมาณว่าเออประมาณนี้เพื่อนๆคิดว่าใส่แล้วมันคงจะดีนะคะ กะประมาณได้เลยนะคะจากนั้นเพื่อนๆก็ตอกไข่นะคะ ไข่นี่คือขาดไม่ได้สำหรับทุกคลิปของกุหลาบแดงนะคะ คือที่เลี้ยงบอนสีมาเนี่ยต้องมีไข่นะคะ มีไข่ ถึงจะได้บอนสีสวยยกสวนขนาดนี้นะคะต้องมีไข่นะคะขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับไข่เนี่ย กุหลาบแดงขาดไข่ไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> พูดเล่นไปบ้างนะคะเพื่อนๆจะได้คลายเครียดนะคะแล้วก็ตีไข่แบบนี้นะคะ ตีไข่ให้เข้ากันแบบนี้นะคะต้องตีนะคะไข่อะ ถ้าไม่ตีมันก็จะไม่แตกนะคะ <laughs> พอได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ ใส่ลงไปเลยนะคะคนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆเนี่ย คนให้เข้ากันนะคะกับน้ำนะคะกับกาแฟนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เนี่ยพอได้แบบนี้เสร็จนะคะ คือไม่ต้องซื้อปุ๋ยเลยอ่ะกุหลาบแดงเลี้ยงส่วนมากไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยนะคะใช้แบบนี้ทั้งหมดเลยทั้งสวนเลยนะคะ เลี้ยงบอนสีสวยทุกต้นนะคะจากนั้นนะคะเพื่อนๆน้ำในหนึ่งถังแบบนี้นะคะประมาณสี่ลิตรนะ เพื่อนๆใส่ผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนพอนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ กุหลาบแดงไม่ใช่ไม่ชอบใส่ให้ใส่เยอะนะคะผงชูรสแค่ช้อนเดียวพอนะคะ พอได้ผงชูรสเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆใส่ผงชูรสเสร็จแล้วนะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือ น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆน้ำปลาร้าตัวนี้คือ สูตรที่บำรุงแล้วก็เร่งรากด้วยนะคะตัวนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีกะปิก็ใส่กะปิก็ได้นะคะอันนี้คือกุหลาบแดงก็ทำไว้ไว้หลายคลิปแล้วนะคะคลิปก่อนๆนะคะเพื่อนๆลองย้อนไปดูได้นะคะแต่แต่ว่าสูตรนี้เพิ่งทำใหม่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยแค่สามช้อนนะคะสามช้อนนะคะ สามช้อนชาพอนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะให้พอมีกลิ่นออกคาวๆนะคะ นะคะแทนซุป แบรนด์ซุปไก่นะคะตัวนี้ใช้ได้นะคะมันก็มีหลายสูตรที่กุหลาบแดงเคยแนะนำไว้นะคะแต่ว่าเอาที่เพื่อนๆมีตามบ้านนะคะแล้วก็มาประดิษฐ์เอานะคะประดิษฐ์ใช้เอานะคะ เนี่ยค่ะพอได้แบบนี้นะคะเพื่อนก็เจาะนมนะคะนมที่มีอยู่นะคะเพื่อนๆจะใช้นมตัวไหนก็ได้นะคะนมที่อันนี้คือแบบว่าเราใช้ตัวนี้นะคะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะประมาณ พอดีไม่มีช้อนอันใหญ่นะคะ อันนี้คือกะประมาณเอานะคะเพื่อนๆกะประมาณไปสัก อย่างนี้นะคะหนึ่งบีบไปแล้วนะสองสามสี่พอนะคะ บีบลงกลับแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะพอได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะนี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆก็นำไปรดบอนสีกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยวิธีรดนะคะ เนี่ยค่ะเมื่อได้น้ำมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ตักมารดที่โคนต้นมาเลยนะคะ ต้นไม้ต้นบอนสีที่เราทำไว้นะคะต้นไหนที่ดูว่ามัน ไม่ค่อยจะมีปุ๋ยนะคะเพื่อนๆทำได้เลยนะคะ ของกุหลาบแดงก็จะทำแบบนี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะ รดไปเลยประมาณสองแก้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่แหละ นะคะ และนี่เคยที่เคยทำไว้ก่อนๆนะคะเขาก็เริ่มแตกหน่อขึ้นมาเห็นไหมคะเพื่อนๆหน่อเต็มเลยเห็นไหมคะ อันนี้คือตบหน่อขึ้นมาเต็มเลยนะคะนี่เห็นไหมคะ หน่อเพียบเลยเห็นไหมคะที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยค่ะ เยอะไหมคะเพื่อนๆดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ คือเคยทำไว้แบบนี้แหละค่ะสูตรนี้เลยนะคะพอสักพักนะคะเต็มกระถางเลยค่ะแตกขึ้นมานะคะเพื่อนๆอันนี้ที่ทำอยู่นะคะให้เห็นกันเลยนะคะ ว่าเลี้ยงบอนสีมานะคะเนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆลองทำนะคะจะแตกเต็มกระถางดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะทำไว้ก่อนหน้านี้รอบนึงนะคะ กุหลาบแดงจะมีหลายสูตรนะคะแต่ละต้นนะคะเพื่อนๆก็จะทำไว้นะคะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อย่างเช่นบอนสีกวนอิมนะคะเพื่อนๆจ๋ามันแตกเยอะมากแล้วเนี่ยไม่ได้แยกเลยนะคะ แตกเต็มทุกกอนะคะนี่ เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องการให้เขาแตกหลอดบ่อยนะคะก็ต้องใส่ลงไปอีกนะคะ สองแก้วนะคะ เนี่ยค่ะ สูตรบำรุงบอนสีนะคะโดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอย่างอื่นเลยนะคะ แค่ขุยมะพร้าวนะคะเพื่อนๆนะคะนี่พักหลังกุหลาบแดงจะปลูกแต่ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ผสมทรายนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีดินที่อ้วนๆก็ดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าที่กุหลาบแดงทำเนี่ยก็เหมาะกับคนที่ หาดินยากนะคะอยู่ในเมืองอะไรประมาณนี้หรือว่า ดินที่มีอยู่ใกล้ๆบ้านเพื่อนๆก็ไม่ต้องซื้อนะคะเราก็เอามาทำแล้วก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะ ทำสูตรแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ บอนก็จะออกมาสวยนะคะ นี่ค่ะ รดไปเลยนะคะทุกต้นเลยต้นที่ว่า ดูว่าเขาก็เริ่มจะหมดปุ๋ยเราก็เพิ่มเข้าไปนะคะเหมือนต้นนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ใบใหญ่มากเลยนะคะ ใบใหญ่มากแล้วก็หมดปุ๋ยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็แทงหลอดขึ้นมาอีกนะคะเพียบนะคะ เหมือนต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็เริ่มจะหมดปุ๋ยนะคะเพื่อนๆลดลงไปเลยนะคะ ลดลงไปเลยค่ะ ใช้แบบนี้เลยแล้วก็ใช้ได้กับทุกต้นไม้ด้วยนะคะเนี่ย ก้ามปูอะไรนี่ได้หมดเลยนะคะนั่น ได้หมดเลยนะคะ วิธีนะคะ จะเป็นอโกลิมาเนี่ยยิ่งชอบเลยนะคะ ทำให้เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ <coughs> นี่ค่ะ นางไหม แล้วก็กรุงไกรเซอร์นะคะ ต้นนี้นะคะ ตัวนี้ทำกัดสีไว้นะคะ แล้วก็เพิ่มไปได้อีกนะคะ เนี่ย ให้เขากัดสีนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ นางไหมนะคะ เพิ่งย้ายมานะคะ อยากให้เขาสีเขาจัดป่านนี้นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วจำพวกอะโกลิมานะคะเพื่อนๆใช้ได้หมดเลยนะคะ นี่ ต้นนี้จะดูซีดๆไปไม่ถึงปุ๋ยทำเลยค่ะเพื่อนๆทำรดไปเลยนะคะ โป๊ยเซียนก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยโป๊ยเซียนยิ่งโป๊ยเซียนอ่ะ จะช่วยเร่งดอกให้เขาด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ เนี่ย ทำได้หมดนะคะ นี่ค่ะบำรุงไปด้วยเลยนะคะ ต้นโป๊ยเซียนจำพวกอะโคลิมาได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เพราะว่ากุหลาบแดงเลี้ยงบอนสีไม่ใช่น้อยๆนะคะ เยอะมาก เต็มจะไม่มีที่เดินแล้วค่ะ <laughs> เต็มจะไม่มีที่จะเดินแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ใช้สูตรที่ทำเองทั้งนั้นนะคะ แต่บอนสีก็ออกมาสวยนะคะ ก็หัดเด็ดได้ดูเลยนะคะ เนี่ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเลยนะคะ ใช้ทำสูตรเองทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ใครที่อยากจะเลี้ยงบอนโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ หาแค่ของในครัวที่เรามีอยู่นะคะ ลองมาทำดูนะคะ นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกันไว้นะคะ จะมีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาบอกกันอีกนะคะเพื่อนๆดูนะคะว่าใบใหญ่ไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะแตกเพียบนะคะ ทุกต้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ อย่าอย่าลืมกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ